เราจะมาจัด Cadaver Workshop เป็นครั้งแรก ในนี้อาจจะถ่ายเห็นอะไรมากไม่ได้นะให้เห็นบรรยากาศโดยรวมเพราะว่าจริงๆร่างของอาจารย์ใหญ่เป็นอะไรที่พวกเราแพทย์ทุกคนเนี่ยจะต้อง safety ร่างของอาจารย์นะครับให้ความเคารพนะครับแล้วก็ไม่มีการเผยแพร่รูปใบหน้าของอาจารย์นะครับเนาะขอขอบคุณอย่างนี้ละกันขอขอบคุณอาจารย์ใหญ่ทุกร่างนะครับจากการที่ได้มาเป็นผู้จัดงาน Cadaver Workshop เองนะครับรู้สึกซาบซึ้งใจกับบุญคุณของอาจารย์ใหญ่มาก วันนี้เปิด vlog มาแบบอย่างอรุณเบิกฟ้ามากประมาณแปดโมงกว่านะครับวันที่ สิบสอง มกราคม ซึ่งวันนี้ก็อยู่ที่ธรรมศาสตร์รังสิตนะทุกคนซึ่งมองขึ้นไปนี่คือตึกใหม่ที่เราจะมาทำงานวันนี้ก็คือศูนย์ฝึกทักษะทางการแพทย์ธรรมศาสตร์อันนี้คือเป็นอาคารเปิดใหม่นะครับแล้วเราก็มาทำกิจกรรมใหม่ของทางแผนกของเราก็คือแผนกผิวหนังของ ซี ไอ ซี เอ็ม นะครับหรือว่าธรรมศาสตร์อินเตอร์นั่นเองโดยที่เราจะมาจัด Cadaver Workshop เป็นครั้งแรกเธอวันนี้ฉันจะตลกมากไม่ได้เพราะว่าฉันมาในฐานะวิทยากรฉันก็จะอีกบริบทหนึ่งซึ่งก็เดี๋ยววันนี้จะพามาทำงานกันเพราะว่านี่ก็คือเป็นหนึ่งในผู้จัดงานให้น้องๆนักศึกษาปริญญาโทของแผนกผิวหนังนะครับได้มาเรียนแบบการฝึกการผ่าอาจารย์ใหญ่การฝึกการฉีดนะครับสารเติมเต็มหรือว่าการดูพวกโครงสร้างใบหน้านะครับของอาจารย์ใหญ่นะครับจะได้มีความมั่นใจแล้วก็แบบมีความรู้ที่ถูกต้องเวลาที่จะแบบไปตรวจคนไข้รักษาคนไข้อะไรประมาณนี้อุ้ยพี่เจ้าหน้าที่เข้ามารอแล้วซึ่งก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนอาคารพอฉันขึ้นไปปุ๊บเนี่ยฉันจะทำงานเลยนะเธอทุกอย่างจะรัวๆมากเพราะว่าฉันก็ยังเออๆอยู่เลยทุกอย่างจัดครั้งแรกเธอเคยเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวครั้งแรกไหมไม่มีใครเคยหรอกแต่ว่า <laughs> เหมือนเราแบบเหมือนเราเปิดร้านขายของครั้งแรกอะทุกอย่างจะวุ่นวายเสมอซึ่งวันนี้ก็ไม่ต่างกันใช่ก็เดี๋ยวพาขึ้นไปทำข้างบนว่าจะเจออะไรบ้างนะฮะ ไปลุยจ้ะ พี่เน่สวัสดีครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศชั้นห้า อันนี้เป็นเป็นศูนย์เปิดใหม่นะของธรรมศาสตร์นะครับที่เราก็เพิ่งมาใช้ครั้งแรกเหมือนกันแล้วเราก็จัดงานนี้เป็นครั้งแรกก็จะเป็นศูนย์ฝึกทักษะทางการผ่าตัดอันนี้เป็นคือส่วนของชั้นห้าแล้วซึ่งชั้นนี้จะเป็นชั้น Cadaver Workshop หรือว่าชั้นที่เป็นสำหรับอาจารย์ใหญ่โดยเฉพาะนะครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยคนที่อยู่ในวงการนะครับผิวหนังนะครับแล้วก็ความงามทุกคนเนี่ยจะค่อยๆเริ่มคุ้นชินกับสถานที่นี้มากขึ้นเพราะว่าพอมันมีครั้งที่หนึ่งมันจะมีครั้งที่สอง สาม สี่ตามมาแต่เดี๋ยววันนี้เราขอลองจัดงานรันระบบกับน้องๆนักศึกษาเราก่อนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดทุกอย่างเรียบร้อยดีเนี่ยก็จะออกสู่สาธารณชนนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปครั้งแรกและพวกเราก็จัดครั้งแรกทาง ซี ไอ ซี เอ็ม ธรรมศาสตร์เนี่ยเพิ่งมี Cadaver Workshop เป็นของตัวเองครั้งนี้ครั้งแรกเราก็จะขึ้นโค้ดงานเลยว่าเป็น First ซี ไอ ซี เอ็ม Cadaver Workshop อ่ะขึ้นตามป้ายนี้ อ่ะป้ายนี้ ที่เธอทำจ้ะ <laughs> ป่ะ อันนี้อาจารย์อ้อมนะครับ
สวัสดีค่ะ
ผู้จัดงานหลักในวันนี้เราก็จะมาดูกันว่า
ข้างในเป็นยังไง
<laughs> จะวุ่นวายแค่ไหน <laughs> ในวันแรกเดี๋ยวโชว์พื้นที่ก่อนเธอดู ห้องใหญ่สวยงามนะ ห้องนี้คือห้องใหม่ของเขานะคือแบบว่าอลังการนะแล้วก็สะอาดนะแล้วเขาเปิดเปิดที่กั้นให้เราด้วยอาจารย์วันนี้ดูแบบดู จริงๆอ่ะตอนแรกมันจะมีที่กั้นนี้อีกอันหนึ่ง ที่มันจะแบบว่าทำให้แบบ เราก็จะใช้แค่พื้นที่หกเตียงตรงนี้แต่พอเขาเปิดที่กั้นให้เราก็จะแบบว่าดูโล่งดูสวยงามเลยอ่ะเอออ๋อวันนี้เหรอเราจะพากล้องนี้อยู่ทั้งวันเลยก็คือจะมีตั้งแต่บรรยายตอนเช้าเสร็จปุ๊บเราก็จะมีการ live demonstration นะครับผ่าให้นักศึกษาดูเสร็จปุ๊บนักศึกษาก็จะผ่าตามเราฉีดตามเราเดี๋ยวจะพาดูเป็นขั้นตอนไปมันเป็นขั้นตอนปกติของการทำ Cadaver workshop อยู่แล้วก็จะประมาณนี้แต่ว่าวันนี้เนื่องจากเราเป็นผู้จัดงานเตรียมงานอะไรเงี้ยก็คือจะมีแบบอย่างเงี้ยอันนี้ก็น้องๆนักศึกษาเขาก็จะมาช่วยกันผสมเจลที่จะต้องฉีดอาจารย์ใหญ่แต่ถ้าเกิดเราไปงาน Cadaver workshop ที่อื่นอ่ะก็เหมือนเขาก็ผสมเตรียมมาให้แล้วแต่เนี้ยมันเป็นงานกันเองข้างในพวกเราก็เลยต้องทำหลายๆอย่างที่เป็นกันเอง หลังจากที่จัดแจงทุกอย่างให้เรียบร้อยไปเมื่อเช้าแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเก้าโมงนิดๆนะ แล้วก็จะเริ่มจาก part แรกก็คือเป็น part บรรยายในห้องนี้นะครับ ที่ก็ส่องเข้าไปก็จะเป็นเนี่ย อันนี้เขาจะอันนี้จะเริ่มจากให้อาจารย์ anatomist เขาเป็นคนแบบบรรยายให้ก่อนนะครับเขาก็จะเป็นคน wrap up เกี่ยวกับ anatomy ทั้งหมดอะไรประมาณนี้นะครับ ที่เป็นเลคเชอร์ให้น้องๆนักศึกษาฟัง เสร็จปุ๊บนะครับก็ ใช้เวลาตรงนี้ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราค่อยย้ายไปในห้อง cadaver ที่เป็นห้องอาจารย์ใหญ่ซึ่งอันนั้นก็จะเป็นการผ่าจริงแล้วนะครับซึ่งในตอนเช้าเนี่ยเราก็จะมีจัดเบรกไว้ให้น้องๆนักศึกษาด้วยเธอดูน่ารักมาก สามสิบห้าบาทจ้ะงบ งบจัดเบรกจ้ะสามสิบห้าบาทสำหรับเช้านี้ประทังชีวิตอ่าเนี่ยพยายามจัดงานให้มันแบบว่าดูราบรื่นดูแบบมีอะไรนะฮะซึ่งก็เดี๋ยวจะเข้าไปฟังอาจารย์เขาเลคเชอร์นะครับเพราะว่าปกติเนี่ยเวลามางานอย่างเงี้ยในฐานะแบบ speaker หรือว่าแบบวิทยากรเราจะไม่ได้เตรียมสไลด์กันมาก่อนนี่เราก็จะไปฟังว่าอาจารย์พูดอะไรแล้วก็จะได้แบบว่าพูดไปในเนื้อหาเดียวกันหรือว่าใกล้เคียงกันหรือเสริมในส่วนที่เขายังไม่ได้พูดถึงอะไรอย่างเงี้ยในส่วนที่สำคัญอะไรเงี้ยนะครับเนาะก็เดี๋ยวไปนั่งตั้งใจฟังก่อนแล้วเดี๋ยวอีกทีนึงก็จะออกมาที่ห้องนี้เลยนะเออไป อ่ะ อืม เปลี่ยนชุดเพราะว่าเมื่อกี้เสร็จจากห้องบรรยายแล้วทีนี้ก็เดี๋ยวจะไปเข้า Cadaver Workshop ต่อทีนี้ก็อันนี้ก็เป็น session ของเราและที่จะต้องสอนในส่วนของ Cadaver หรือว่าอาจารย์ใหญ่นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนนิเสธก็เดี๋ยวไปเปลี่ยนพวกเสื้อคลุมกันเปื้อนอีกทีนึง นะแล้วก็ค่อยเข้าไปในห้องก็เดี๋ยวเนี่ยไปเปลี่ยนชุดไปต่างๆแล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มงานแล้วเธอก็ฝากเก็บภาพให้คุณผู้ชมแล้วกันนะจ๊ะไป ตอนนี้ก็หลังจากที่เราแบบบรรยาย part ของเราเสร็จแล้ว ซึ่งวันนี้ได้รับหน้าที่เป็น upper face เสร็จนะก็แล้วก็กระจายกันไปคุมน้องๆนักศึกษาแต่ละเตียงน้องๆก็จะฝึกฉีดแล้วก็ฝึกดู anatomy ของอาจารย์ใหญ่ในแต่ละเตียงของตัวเอง นะครับแล้วก็เดี๋ยวอันนี้ให้เวลาน้องๆสักประมาณชั่วโมงนึง นะครับแล้วก็จะไป part ถัดไปก็จะเป็นแบบ mid face ก็ lower face ถัดไป นะครับก็ในนี้อาจจะถ่ายเห็นอะไรมากไม่ได้นะให้เห็นบรรยากาศโดยรวมเพราะว่าจริงๆร่างของอาจารย์ใหญ่เป็นอะไรที่พวกเราแพทย์ทุกคนเนี่ยจะต้อง safety ร่างของอาจารย์นะครับให้ความเคารพนะครับแล้วก็ไม่มีการเผยแพร่รูปใบหน้าของอาจารย์นะครับเนาะก็อาจจะเห็นได้แค่บางส่วนไกลๆนะครับส่วนอันไหนที่เผลอเห็นเดี๋ยวจะเซ็นเซอร์ไปให้ดูดีๆนะเออโอเคแล้วเดี๋ยวไปดูน้องๆต่อก่อนนะครับ
ของความแน่นในการที่จะยึดติดกับตัว orbital rim นะครับของด้าน medial โอ อาร์ แอล ก็คือ มันมีการแพ็กกันนะครับของด้าน medial ทั้ง โอ อาร์ แอล แล้วก็ส่วนต้น ทีนี้ หน้าบริเวณที่ sensitive ได้ เจ็บก็พูดกลับไปแต่ในกรณีนะครับที่เราต้องการจะทีสนะครับยาคอลเลตนะครับแล้วก็ตัวตัวตัว โอ อาร์ แอล มันปรากฏว่ารอยเชื่อมของ โอ อาร์ แอล มัน มัน drop ลงมานั่นแสดงว่า slope support ได้มันหายไปเยอะมากเลยมันมี space ของบริเวณ ของ
อ่ะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสองนะครับซึ่งก็จะเห็นว่าสภาพโล่งไปแล้วเพราะว่าน้องๆนักศึกษาเขามากินกันไปหมดแล้วนะครับแล้วก็เขากลับเข้าไปสู่ session ถัดไปแล้วนี่ก็ได้มากินข้าวตามหลังแล้วเดี๋ยวก็เหมือนเดิมกลับไปสู่ช่วงภาคบ่ายเป็นแบบ session ของ lower face เราก็จะ dissect อาจารย์ใหญ่กันต่อแล้วก็จบวันนี้แล้วเดี๋ยวเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวนี่จะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งว่าเอออะไรยังไงที่นี่มันเป็นมายังไงหรือว่าอะไรทุกคนจะได้รู้กันเพราะว่าตอนแรกเราไม่มีเวลาเล่า ส่วนตอนนี้ไปต่อจ้ะ <laughs>
สองสาม โอเคครับอ่าทีนี้ก่อนนะครับก่อนที่เราจะฉีดบริเวณหน้าผากเนี่ย ข้างล่างนะครับด้านล่าง นะครับที่วิ่งมาตรงนี้นะครับเขาจะส่งนะครับ
อ่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะสำหรับวันนี้นะครับเป็น Cadaver Workshop ครั้งแรกนะครับของ ซี ไอ ซี เอ็ม ของพวกเรานะครับบรรยากาศประมาณนี้นะครับให้ดูได้คร่าวๆบางอย่างก็ให้ดูไม่ได้จริงๆทีนี้คืออย่างที่บอกไป ซี ไอ ซี เอ็ม ของเราเนี่ยก็คือเราจะใช้ศูนย์ฝึกทักษะทางการแพทย์เนี่ยครับของทางธรรมศาสตร์นะครับเป็นศูนย์ในการเปิด Cadaver Workshop ก็จะเห็นว่า Facility เนี่ยก็คือครบครันเลยเดี๋ยวจะให้ดู Facility ต่างๆของเราในวันนี้ต่อไปเนี่ยเราจะสามารถเป็น host นะครับในการที่จะจัด Cadaver Workshop ได้นะครับรวมถึงจัดงานประชุมต่างๆได้จริงๆเมื่อกี้ทุกคนก็จะเห็นคร่าวๆแล้วนะครับว่านี่คือ Facility ของเราเดี๋ยวจะพามาดูและภาพอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะกลับบ้านนะครับอันนี้คือส่วนที่เราห้องประชุมเมื่อเช้าอันนี้จะเป็นห้องประชุม slope เตี้ยนะครับที่สามารถจัดเป็นเลคเชอร์ได้ประมาณหนึ่งร้อยที่นั่งนะครับมีสองห้องนะครับห้องนี้ประมาณร้อยหนึ่งอีกห้องหนึ่งที่ยังไม่เสร็จนั้นประมาณร้อยกว่านะครับก็สามารถใช้ห้องนี้เป็นห้องเลคเชอร์เลคเชอร์บ้าง <laughs> ตกอีสานเออสามารถใช้ห้องนี้เป็นห้องเลคเชอร์ก่อนได้นะครับแล้วก็มานี่นะครับอันนี้จะเป็นห้องพักทานอาหารที่ข้างในก็จะเมื่อกี้ที่เรามาพักทานอาหารตรงนี้มีตู้ชงตู้แช่เอาอาหารมาลงได้นะครับแล้วก็ทานอาหารในนี้นะครับมีโต๊ะรองรับข้างในอีกก็จัดงานประชุมได้สบายเลยนะครับแล้วก็รวมถึงนะครับใครที่อยากจัด Live Demonstration ฉีด Live Demonstration แล้วก็จะมีพื้นที่ที่รองรับในการที่จะฉีด Live Demon ด้วยนะฮะก็คือจะเป็นในห้องนี้ในห้องนี้นะครับที่โล่งๆนี้นะครับแล้วก็ห้องนี้นะครับที่อยู่ฝั่งนี้นะฮะ จะเห็นได้ว่าทุกอย่างเนี่ยแบบ Facility หรือแบบพวกอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆเขาจะยังไม่ครบนะเพราะว่าอย่างที่บอกเพิ่งเปิดเพิ่งเปิดใหม่เลยนะครับแล้วเราก็ค่อยๆเริ่มทำเริ่มสร้างกันก็ขออนุญาตบอกกล่าวทุกคนว่าเผื่อแบบมาให้ทางธรรมศาสตร์นะครับเป็นหนึ่งตัวเลือกนะครับในการที่จะร่วม education นะครับร่วมสร้างการเรียนรู้นะครับที่ดีไปด้วยกันนะครับเพราะว่าเรามีศูนย์ใหญ่นี้แล้วนะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้ส่วนหลายๆคนก็ถามว่าอ้าวตัวลิสเกี่ยวอะไรก็คือตอนนี้หลังจากที่เราเข้ามาเรียนปอเอกเนาะแล้วก็เข้ามาสู่ทางสายวิชาการนะครับก็นี่แหละบทบาทของการคือพอเข้ามาเรียนหนังสือมาทำอะไรที่เป็นถึงระดับปอเอกนะมันก็คือต้องรับผิดชอบในเรื่องของการดูแลนักศึกษาการ ช่วยดูแลหลักสูตรอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเรื่องพวกนี้ก็คือทำด้วยใจนะครับเราตั้งใจมอบให้กับระบบการศึกษาอยู่แล้วนี่ก็เป็นหนึ่ง passion ที่อยากทำอยู่แล้วนะครับก็เสียสละจากเวลาบริหารธุรกิจมาบริหารด้านการศึกษาบ้างนะครับเอาเป็นว่าฝากไว้ด้วยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวันแล้วก็หนึ่งบทบาทนะครับของหมอริทนั่นเองนะครับที่ทุกคนอาจจะไม่เห็นซึ่งวันนี้ตลกมากไม่ได้เพราะว่านักเรียนนักศึกษาเยอะเดี๋ยวพูดไปเขาไม่เชื่อถือจ้ะฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์คลิปอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้ดูกันแล้วก็คลิปอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีคนดูกัน <laughs> แต่ก็ดูไว้บางคนชอบเป็นวิทยาทานอะไรเงี้ยนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วก็ขอขอบคุณอย่างนี้ละกันขอขอบคุณอาจารย์ใหญ่ทุกร่างนะครับจากการที่ได้มาเป็นผู้จัดงาน Cadaver Workshop เองนะครับรู้สึกซาบซึ้งใจกับบุญคุณของอาจารย์ใหญ่มากเพราะว่าเราอ่ะคือกว่าจะได้อาจารย์ใหญ่มาแต่ละร่างนะครับไม่ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับขอบคุณทุกท่านที่เสียสละนะครับเข้ามาเป็นอาจารย์ใหญ่นะครับให้พวกเราได้โอกาสศึกษากันนะครับซึ่งอย่างที่บอกไปเนี่ยวันนี้จะเห็นได้เลยว่าธรรมศาสตร์เนี่ยใช้ร่างอาจารย์ใหญ่ได้อย่างคุ้มค่าอย่างร่างวันนี้ที่เราเอามาใช้เนี่ยนะครับเป็นร่างที่ผ่านการใช้แผนกอื่นๆอย่างคุ้มค่ามาแล้วเช่นส่วนล่างของร่างกายท่านได้ไปเป็นอาจารย์ใหญ่ให้กับแผนกของออโถหรือแผนกกระดูกนะครับส่วนบนของร่างกายเนี่ยท่านไปสู่แผนก neuro หรือว่าแผนกประสาทนะครับแล้วก็ผิวหนังของท่านเนี่ยก็ได้มาใช้สู่แผนก skin นะครับที่หรือว่าแผนกผิวหนังนะครับที่ให้ความรู้ได้ในหลายๆด้านก็ขอบคุณอาจารย์ใหญ่ทุกท่านจริงๆที่สละร่างกายให้เราได้ศึกษานะครับจริงๆใครที่อยากเขาเรียกนะเป็นบุญใหญ่ครั้งสุดท้ายก็สามารถบริจาคร่างนะครับได้ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เลยนะครับร่างทุกร่างถูกใช้ศึกษาเรียนรู้โดยนักเรียนนักศึกษาและคุณหมอนะครับอย่าง เต็มที่แน่นอนนะครับเนาะก็ขอฝากไว้ด้วยส่วนวันนี้ลาแค่นี้แล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วนะครับพอแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายจ้ะ